สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบ้านสวนเราฝันนะครับ วันนี้ลุงขวัญเข้าครัวนะครับ จะเข้าครัวมาทำข้าวต้มทรงเครื่อง นะครับ ให้คุณแม่กับคุณลูกคุณป้าส้มกับคุณลูกชายนะครับ อยากกินต้องได้กินข้าวต้มทรงเครื่องนะครับ เรามาดูกันว่าข้าวต้มทรงเครื่องมีอะไรบ้าง วันนี้ลุงขวัญก็มี หมูสับ นี่นะครับ หมูสับ ครึ่งกิโล หมึกกับกุ้งนะครับ หั่นให้เรียบร้อย ใช้กุ้งตัวเล็ก ใช้หมึกตัวเล็กนะครับ หมึกตัวเล็กจะทำให้รสชาติอร่อยกว่าเคี้ยวง่ายด้วยนะครับ แล้วก็กุ้งตัวขนาดกลางนิดนึง แล้วก็ผักชีต้นหอมซอยไว้ ขึ้นช่ายนะครับ ขึ้นช่ายแล้วก็ ผักชี รากผักชีเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราใส่ตรงน้ำต้มกันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นกันด้วยการปรุงหมูก่อนนะครับ หมูสับ ปรุงหมูก่อนนะครับ เอาผักชีซอยละเอียดนิดนึงนะครับ ต้นหอมซอย แล้วก็ ใส่หมู สับลงไปเลยนะครับ ใส่หมูสับลงไป ทีนี้ก็ใส่ไข่ ที่ตีไว้1ฟอง ใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วย ซอสปรุงรส นิดหน่อย ซอสหอยนางรมนะครับ พอประมาณ ซีอิ๊วขาว นิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ พริกไทยป่น จากนั้นก็ คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ ขยำเลย ไข่จะช่วยให้หมูนั้นนุ่มขึ้นนะครับ รสชาติจะนุ่มขึ้น ปกติเราจะใส่น้ำแทนก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากใส่ไข่ก็ใส่น้ำเปล่า ลงไป คลุกให้เข้ากันนะครับ ประมาณนี้ ใส่ผักลงไปหน่อยจะได้มีรสชาตินะครับ แล้วก็ใครที่ไม่ค่อยเด็กๆไม่ค่อยกินผักเนี่ยพออยู่ในหมูแล้วเขาก็กินหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเขาจะไม่เขี่ยผักออกเพราะมันติดอยู่ในหมูแล้ว ก็ได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามา ทำขั้นตอนต่อไปครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการ ต้มน้ำนะครับ เอารากผักชีใส่ลงไปหน่อยนะครับ ถ้าเป็นรากใหญ่ๆนะครับ ก็แค่ต้น2ต้นก็พอ อย่าเยอะ ตามด้วยใส่กระเทียมนะครับ บางคนอาจจะซอยให้ละเอียดหน่อยก็ได้นะครับ แต่ลุงขวัญน่าจะไม่ซอยละเอียดเป็นเม็ดๆเนี่ยเพราะว่า ป้าส้มเนี่ยชอบเคี้ยวกระเทียม คนชอบกินกระเทียม ก็จะใส่ให้แบบนี้ แต่ถ้าใครชอบแบบละเอียดก็ พอทุบแล้วก็ยำๆๆให้ละเอียดหน่อยนะครับ ใส่ลงไป รอจนน้ำเดือดนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำเริ่มเดือดแล้ว ทีนี้ เราก็ เริ่มใส่หมู ปล่อยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ใส่ลงไปชิ้นเล็กๆ ชิ้นใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ ค่อยๆ จับมันลงไปนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆ ยีๆให้เขาแตกหน่อยนะครับ แล้วรอน้ำเดือดอีกที น้ำเริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้ว ทีนี้น้ำเริ่มเดือดก็จะมีฟองพวกนี้เราตักออกได้นะครับ จะมีฟองจากหมูแล้วก็จากไข่นิดหน่อย เราก็ตักออก ใส่เกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะครับ พอน้ำเริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็ใส่อย่าให้นานเดี๋ยวหมูจะแข็ง เราก็ใส่กุ้งหมึกลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าลุงขวัญใช้น้ำในหม้อแค่ครึ่งหม้อเอง เพราะถ้าใส่เยอะเนี่ย เดี๋ยวน้ำจะล้น เดี๋ยวน้ำจากกุ้งกับหมึกก็จะออกอีก ใส่ไปตอนที่น้ำกำลังเดือดนะครับ กุ้งหมึกก็จะกรอบ น่ากิน ระหว่างนี้ก็ ปรุงรสเลยครับ อาจจะใส่ซอสปรุงรสนิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ หน่อยนึง อย่าเยอะเดี๋ยวเค็ม เติมน้ำปลาช่วยรสชาตินิดนึงนะครับ เยอะมากเดี๋ยวคาว ที่สำคัญนะครับ สูตรลุงขวัญจะใส่ เต้าเจี้ยว ใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยนะครับ เต้าเจี้ยวนี่ลุงขวัญใช้เต้าเจี้ยวของ เด็กสมบูรณ์นะครับ ใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็คนเลยครับ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวลุงขวัญชิมนิดนึงก่อนนะครับ เริ่มได้ที่ พอน้ำใกล้จะเริ่มเดือดนะครับ ก็ใส่เลย ต้นหอม เห็นได้ว่า เพื่อนๆอาจจะทำใส่นิดเดียวนะครับ แต่บ้านลุงขวัญเนี่ย กินผักกันเก่งนะครับ ใส่ผักชีกับขึ้นช่ายลงไปเลย นอกจากจะช่วยดับคาวแล้วทำให้กลิ่นหอมขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้าเราใช้หมึกกุ้งสดๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยคาว รสชาติดีแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้น้ำเขาเดือด ใส่พริกไทยป่นลงไปหน่อย รอให้น้ำเดือดอีกครั้งเป็นอันใช้ได้ ใช้ไฟแรงขึ้นนิดนึงได้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ลุงขวัญชอบใส่ก็คือ นี่ครับ น้ำมันกระเทียมเจียวที่ลุงขวัญทำไว้ ใส่ลงไปประมาณช้อนหนึ่งใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียว เมื่อเดือดแล้วครับ ปิดไฟเลย จากนั้นก็เอา ข้าวที่เตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไป คือปกติบางทีลุงขวัญก็จะใช้วิธีทำเหมือนข้าวต้มออกมาแล้วก็กรองน้ำข้าวออก เพราะฉะนั้นยางข้าวจะทำให้ข้าวข้น เร็วขึ้นแล้วไม่อร่อยนะครับสำหรับข้าวต้มทรงเครื่อง พอคลุกไปแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะครับข้าวต้มทรงเครื่องสูตรลุงขวัญ นะครับข้าวต้มทรงเครื่องสูตรลุงขวัญไปลองทำดูนะครับอยากกินต้องได้กินครับข้าวต้มทรงเครื่องสูตรเรามันไม่มีตายตัวอยู่แล้วนะครับถ้าเราอยากกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยเอาไปลองประยุกต์ปรับเปลี่ยนได้นะครับเราไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกับลุงขวัญช่วงลุงขวัญเข้าครัวนะครับเดี๋ยวลุงขวัญขอข้าวต้มไปเสิร์ฟป้าส้มกับคุณลูกชายก่อนนะครับ bye bye ทุกคนอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับบาย